สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคนอยู่กับผมณรงค์วิทย์ แสนทองครับ อย่าให้ใจลาออกไปรอข้างนอกก่อนที่จะยื่นใบลาออกจริงครับ คนหลายคนที่เป็นคนเก่งนะทำงานในองค์กรเสียโอกาสดีๆในชีวิตไป เหตุเพราะว่า ใจลาออกไปก่อนที่จะยื่นใบลาออกจริง คือเบื่องานเซ็งขี้เกียจไม่อยากทำต่อไปละ มาทำงานทุกวันนี้ใจไม่ได้มาด้วยนะฮะ ใจลาออกไปก่อนที่ได้งานใหม่ด้วยซ้ำไป ใจลาออกไปอยู่ข้างนอกที่ทำงาน ถ้าใครทำงานโรงงานทำงานออฟฟิศใจมาไม่ถึงที่ทำงานละ คือพอเห็นที่ทำงานปุ๊บใจมันก็รออยู่นอกโรงงานและนอกออฟฟิศละมีแต่ ร่างกายที่ไร้วิญญาณเข้าไปทำงานแทน คนเราถ้าใจ ไม่มานะครับ คุณค่าก็ไม่มี หลายคนน่ะให้ใจลาออกไปก่อน นะเวลาที่ทำงานอยู่ต่อไปในช่วงเวลานั้น ไม่ว่าจะ3เดือน6เดือน1ปี ก็เป็นเวลาที่ไม่ค่อยมีคุณค่า ไม่มีชีวิตชีวาทำงานไปงั้นๆแหละ ก็คือทำงานตามหน้าที่ ไม่ทำให้โดนไล่ออกก็พอแล้ว และที่สำคัญเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเราลาออกไปก่อน ต้องบอกว่าโอกาสที่เราจะได้งานได้เงินเดือนในองค์กรดีๆตำแหน่งดีๆ จะมีน้อยครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะข้อแรกเลยครับ วันที่ใจเราไม่อยู่เราหางานเนี่ยมันคือหางานแบบคนใจร้อนคือเหมือนอยู่ไม่ได้ละ ต้องรีบหางานต้องรีบสมัครงาน โอกาสที่จะเลือกงานมีน้อย เวลาที่มีให้เลือกก็มีน้อย ในบางจังหวะเราอาจจะเขาเรียกว่าผิด ฤดูกาลหรือผิดเวลา เช่นช่วงนี้งานดีๆเขาไม่ค่อยเปิดหรอก แต่เราอ่ะ จะต้องหาให้ได้ภายใน1เดือน2เดือน3เดือน เพราะนั้นคือ เลือกงานเท่าที่มีในเวลานี้ ทั้งที่รอไปอีก 4-5 เดือน โอ้มีงานดีๆมาเพียบเลย เป็นช่วงฤดูกาลที่คนเปลี่ยนงานตำแหน่งงานว่างเยอะ เป็นช่วงที่องค์กรดีๆเขาเปิดรับสมัครงาน แต่เราใจร้อนครับ ก็เรียกว่าเปลี่ยนงานนอกฤดูกาล เวลาไปสมัครงานนะครับ คนที่มีความทุกข์ คนที่มีความเครียด คนที่เบื่อเซ็งชีวิต แน่นอนฮะ มันไม่มีทางที่จะปิดได้หรอกว่าชีวิตจิตใจคุณข้างในเป็นยังไง เนี่ย ดังนั้นเวลาเราไปสมัครงาน เรากลายเป็นรองอะครับ ไม่ใช่เราเป็นต่อ อำนาจต่อรองหมดไป เพราะว่าสีหน้าไม่สดชื่น พลังก็บวกก็ไม่ค่อยมี จะบิ้วยังไงมันก็ยากนะครับ ยิ่งถ้าเกิดไปเจอองค์กรที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นแบบทดสอบทางจิตวิทยา หรือคนสัมภาษณ์เจ๋งๆหน่อยนะครับ ไม่มีทางหลบได้เลยว่าตอนนี้เรามีพลังลบซ่อนเร้นอยู่ใน สีหน้าแววตาท่าทางคำพูดนะครับ หรือแบบทดสอบที่มันออกมา กลายเป็นว่า คุณค่าเราก็ด้อยลงนะโอกาสที่จะได้เงินเดือนได้งานดีๆก็หายไปนะครับเผลอๆอาจจะไม่ได้งานด้วยซ้ำไปแล้วก็บางคนลาออกไปด้วยความสะใจที่เก่าฮะ แล้วก็โอ้ยที่ใหม่ยังไงก็ดีกว่าที่เก่าปรากฏว่าไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเพราะเหมือนอยากไปละไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่นะครับหลายคนก็คิดประมาณนี้เงื่อนไขอะไรในชีวิตก็น้อยขอคิดว่าได้ที่งานใหม่ที่มันไม่ใช่ที่นี่ก็โอเคแล้ว โดยไม่ได้เช็คเลยว่าเรื่องบางเรื่องนะครับที่ใหม่แย่กว่าที่เดิมเยอะมากแต่คุณยังไม่รู้คุณยังไม่มีโอกาสได้เช็คคุณยังไม่ได้เจอมันเผลอๆไปเจอจริงอ่ะโอ้โหชีวิต โหดมากกว่านี้อีกก็เลยอยากจะฝากข้อคิดถึงคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับว่าเรื่องที่ยากที่สุดไม่ใช่เรื่องสมัครงานแต่มันคือการที่เราทำยังไงให้ใจเราอ่ะไม่ลาออกไปก่อนที่ตัวเราจะลาออกจริงอันนี้เรื่องยากสุดครับหลายคนปล่อยให้ใจลาออกไป เยอะเลยนะคือถ้าเทียบภาพง่ายๆเหมือน เป็นหนังผีก็ประมาณว่าบางคนก็มาถึงที่ทำงานปุ๊บใจอยู่นอกโรงงานนอกออฟฟิศ มีแต่ร่างกายซึ่งไร้วิญญาณเดินเข้าไปในที่ทำงาน ทำงานไปก็โน่นนะใจไปอยู่ข้างนอกนู่นนะฮะมันเบื่อไง มันเซ็งก็คือเลยอยากจะฝากข้อคิดว่าเงี้ยถ้าเราทนอยู่เพื่อรอเวลาแต่ใจเราไม่มาทำงานด้วย มันจะทำให้เกิดผลเสียทั้งตัวเราและองค์กรเราเองก็จะมีสนิมเกาะกินใจไปเรื่อยๆเข้ามาทำงานด้วยความเบื่อความเซ็งเมื่อไหร่มันจะจบวันนาทีวะเมื่อไหร่จะหางานคือมันก็ทำงานไปแบบชีวิตเราจะแย่ลงไปเรื่อยๆฮะความเครียดก็สะสมไปเรื่อยๆยิ่งเรามีสนิมในใจมากเท่าไหร่เวลาไปสมัครงานอย่างที่บอกเครดิตมันหายไปเยอะเลยครับแทนที่ได้งานดีๆในองค์กรที่เหมาะสมก็ได้งานองค์กรที่แย่กว่าปัจจุบันอีกและการที่เรามาทำงานโดยไม่เอาใจมาทำงานด้วยเหมือนกับเรากำลังเอาเปรียบองค์กรที่เขาจ่ายเงินเดือนให้เราเท่าเดิม แต่เราอะทำงานน้อยลงคือใจไม่มานะทำงานแบบขอไปทีทำงานแบบตามหน้าที่หมดหมดไปวันๆไม่ได้ทุ่มเทใส่ใจในการทำงานอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยคือถ้าเราคิดว่าที่ปัจจุบันอะมันไม่ใช่ที่ที่เราจะอยู่หรือทำงานต่อไปได้ แนะนำว่าอย่ารอให้สะสมความเบื่อจนแบบ ใจมันไม่อยู่อ่ะอย่ารอถึงขนาดนั้นเมื่อไหร่รู้สึกว่าเริ่มไม่ชอบที่นี่ละไม่น่าจะอยู่ต่อไปได้ อย่ารอเวลาจนกว่ามันจะเบื่อสุดๆไม่ไหวแล้วแล้วใจมันก็ ชิงลาออกไปก่อนเนี่ย ไม่อยากอยู่ไม่อยากทำเนี่ย ผมว่าเนี่ยสัญญาณเนี้ยหางานใหม่เถอะไม่ต้องรอให้เบื่อสุดขีดคือถ้าบอกเริ่มไม่ค่อย happy กับที่นี่ไหมถ้ามันเพิ่งเริ่มนิดหน่อยอารมณ์ลบมันยังไม่เยอะหางานใหม่จะดีกว่าครับมีโอกาสได้งานดีกว่าด้วยแล้วไม่ต้องรอให้เบื่อเซ็งจนแบบมันจวนตัวแล้วก็ต้องรีบไปละเพราะมิฉะนั้นก็เสียทั้งสองฝ่ายทั้งองค์กรที่เราทำงานแบบกันคนอื่นไว้ทำงานก็ไม่ได้ดีอะไรมากแล้วตัวเราเองก็จะเสียอารมณ์เสียอะไรอีกเยอะงั้นก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ ผมชอบแนะนำคนที่อยากจะเปลี่ยนงานบอกว่า เมื่อไหร่คุณมีความสุขกับองค์กรนี้นั่นคือจังหวะที่เปลี่ยนงานครับ แล้วคุณจะได้งานที่ดีมากครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณทุกข์กับองค์กรนี้ อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานครับ จัดการกับชีวิตความทุกข์ตัวเองให้มันรอดก่อน เมื่อไหร่ที่มันเริ่มทุกข์หายไปค่อยไปสมัครงาน แบบนี้เราเรียกว่ามนุษย์เงินเดือนมืออาชีพ และเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร ไม่ว่าองค์กรเก่าองค์กรใหม่ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเราออกไปพร้อมกับ ไม่มีความทุกข์เนี่ย เราจะมีโอกาสได้งานที่ดีกว่าคนอื่น ไม่ต้องรีบตัดสินใจ ไม่ต้องเห็นที่ไหนก็เอาไปก่อนอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงาน แล้วอยากจะย้ำเลยว่าใครเปลี่ยนงานช่วงที่คุณกำลังมีความสุข คุณจะได้เงินเดือนสูงกว่าแน่นอนครับ โอเคครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ